สวัสดีค่ะ พบกับรายการสารคามตามรีวิวกับเก๋ๆเช่นเคยนะคะมื้อนี้ค่ะเดินทางออกมาพูดคุยกับลูกค้ารถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวนะคะเก๋จะเข้าไปพูดคุยนะคะว่าลูกค้าท่านนี้นะคะ มีรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้ารุ่นใดนะคะ และก็เอามาใส่ในส่วนใดแน่เนาะค่ะเนาะตอนนี้ได้เดินทางมาฮอดหน้าบ้านเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมไปค่ะถ้าพร้อมแล้วเฮาไปพร้อมกันเลยปะ
คือนายมงคลปาประคังครับ
ค่ะ เป็นหยังเราคือได้เลือกใช้คูโบต้าค่ะ มีผู้ใดแนะนำมาบ่หรือว่าเคยมีรถคูโบต้ามาก่อนค่ะ
เคยมีรถไถคูโบต้ามาก่อนครับ
ซึ่งได้ยินข่าวว่ารถคันนี้เป็นรถกลุ่ม
ครับผม ครับ
อ่ากลุ่มชื่อกลุ่มว่าจั่งใดเนาะค่ะ
กลุ่มหน้าแปลงใหญ่บ้านศาลาครับหมู่ที่หนึ่ง
ค่ะ ในลักษณะของรถกลุ่มเนาะค่ะเนาะของเรานะคะ ของบ้านศาลานะคะไปนะคะ ลักษณะงาน
ก็แล้วแต่ครับก็คือใส่เกี่ยวไปไปเรื่อยๆครับครับของสมาชิกในกลุ่มครับ
ก็คือต้องมีระบุบ่ค่ะว่าต้องประมาณจักไร่
บัวครับ
ก็คือเกี่ยวไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ
ครับเกี่ยวไปเรื่อยๆ
ค่ะ ตั้งแต่ใช้งานมานี่มีความประทับใจจั่งใดแหน่ค่ะสำหรับรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้า DC เจ็ดสิบ G Plus
ประหยัดครับแล้วก็คล่องโตดีครับเกี่ยวข้าวถือว่าได้ได้เร็วครับ
ค่ะบ่ทันได้เจอปัญหาอิหยังเนาะค่ะเนาะ
บ่มีครับ
ค่ะ อ่า มีคนอยากได้ลูกค้าที่สนใจอยากได้คือของเราเนาะค่ะเนาะรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้ารุ่นนี้ ลูกค้าอยากแนะนำสำหรับเกษตรกรท่านอื่นๆจั่งใดแหน่ค่ะ
ก็สิแนะนำบอกว่ามันดีครับ ประหยัดแล้วก็ทนครับ เกี่ยวข้าวก็สะอาดครับคูโบต้ามหาสารคาม เพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน เฮ้